อ้าวคุยนอกจอ ไหนไหนพูดถึงพิธา อ๋อเป็นหนังสือภาพเหรอ
ใช่ค่ะเป็นบันทึกภาพการเดินทางทางการเมืองของคุณพิธา
เอาตอนแรกผมยังนึกว่าเป็นกรณีที่เป็นหนังสือเขียนเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ตอนแรกไปก็เข้าใจอย่างนั้นค่ะแต่พอมาดูอ๋อมันเป็นส่วนใหญ่เป็นภาพทั้งหมดเลยไล่เรียงตั้งแต่ปี 61มีจนถึงปี6
ก็มีคำบรรยายใช่ไหม มีพวก คำพูดเอาไว้ต่างๆใช่ไหม
คำคมคำพูดของคุณพิธาที่พูดเอาไว้ในเวทีต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีโค้ดคำพูดของคุณพิธา
ไหน ดูสักนิดหนึ่ง
นี่อันนี้ตอนน้ำท่วมใช่ไหมคะ อันนี้ตอนไปไหน
ไหนขอดูสักนิดหนึ่งนะ เพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่เนี่ย
นี่อันนี้น้องพี่พิมพ์ค่ะ คุณพ่อกับน้องพี่พิมพ์
อ๋อเป็นภาพสวยๆด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นภาพที่เลือกมาแล้ว เอ๊ะรู้สึกตรงนี้มันจะกางออกมาได้
อันนี้ คนที่เป็นสีอื่นถ้าไม่ชอบตามสบายอันนี้สำหรับแฟนสีส้มเห็นเมื่อวานไปเข้าคิวนี่
ตรงกลางมันจะกางออกมาได้ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยค่ะ
เพิ่งได้มาก็เลยเพิ่งได้เห็น
ด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ นี่เมื่อวานคุณพิธาไปแจกลายเซ็นมาค่ะ เป็นหนังสือภาพ
อ๋อ
ประกอบตรงนี้เขียนว่าเมื่อมีเรื่องไม่แฟร์ที่เกิดขึ้นจะทำยังไงได้ก็โลกมันเป็นแบบนี้คุณจะฟูมฟายหรือว่าลุกขึ้นแล้วไปต่อ อย่างนี้เป็นต้นอ่ะ
เอ๊ะจริงๆนะ ดูไปดูไปอ๋อมันก็จะมีบันทึกคำพูดต่างๆคำดังๆเนี่ยกาก้าวไกลไม่มีอะไรเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม นี่ผมเงียบเพราะว่าผมพยายามจะดูเร็วๆ
นี่อันนี้ตอนรายงานผลเลือกตั้ง2566มันก็คือเป็นบันทึกการเดินทางทางการเมืองอะค่ะ
เอาเป็นสมุดภาพนะ
ใช่เป็นหนังสือภาพ
ไหน
ก็เป็นภาพที่เล่าเรื่องไป
อ๋อนี่ มีตอนหน้าสุดท้ายนี่อ่านเร็วๆนะ อะไรนั่นเนี่ย อันนี้อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าผมมีความมั่นใจในเพื่อนๆที่สู้กันมาตั้งแต่อนาคตไกลมาถึงอนาคตมาถึงก้าวไกล พวกเขาสามารถทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้แน่นอน พี่น้องทุกคนยังจำได้ไหมวันที่เราชนะ ในเกมที่ถูกออกแบบมาให้เราแพ้ เราชนะได้เพราะอะไรไม่ใช่เพราะท่านเชื่อในตัวผมแต่เพราะท่านเชื่อในตัวท่านเอง ว่าท่านทุกคนมีอำนาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ ถึงจะไม่มีผมอยู่ในทำเนียบไม่มีผมอยู่ในสภา ไม่มีผมอยู่ในการเมืองไทย ถ้าพี่น้องประชาชนยังเชื่อในพลังของตนเองประเทศไทยจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแน่นอน อันนี้
อันนี้พูด
นี่การพูดในคำวันยุบพรรคก้าวไกล
วันที่7สิงหา
เมื่อวานนี้นักข่าวถามเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่พรรคประชาชนตอนนี้โดนหนักเหมือนกัน กรณีคุณเท้งขึ้นมา กระแสดูจะ ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับ แล้วก็รวมถึงประเด็นอะไรนะ เรื่องที่ถูกเรียกว่าพรรค ประชาชนพม่า มีเสียงไหม
ค่ะ
มีเสียงสิ ถูกเรียกว่าพรรคประชาชนพม่าน้อง แล้วก็รวมถึงประเด็นอะไรนะ เคย คือคุณพิธาในเวลาพูดอะไรจะมีคำตลอดเวลา แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรอะไรประมาณเนี้ย ผ่านเป็นพลอยเป็นเพชรอะไรนะ
แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร
คือมันก็เลยจำยากชอบมีคำอย่างเงี้ย
ค่ะ
จำไม่ได้เข้าใจไหมคุณพิธา
<laughs>
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผมอยากจะพูดก็เพราะว่า เอ๊ะท่านนายกไม่เร็วนะ
หมายถึงไงคะ
มันเป็นหนังสือภาพเท่านั้นเอง แค่เอาคำในยุคสมัยต่างๆนะ
ของท่านนายกอุ๊งอิ๊ง
ของท่านนายกองค์อิงเนี่ย เอามาทำสักเล่มหนึ่งไหม ฮะ ดีไหม
ดีไหมก็เป็น
ท่านนายกท่านอยู่สปลาวสปปลาว น่าจะมีสักเล่มหนึ่งไหม ไม่ได้ต้องใช้เขียนอะไรเยอะนะน้อง
ใช่ค่ะ
มันคือบันทึกคำพูดเอาไว้ในช่วงเวลาต่างๆนะ
ใช่บันทึกภาพการเดินทางทางการเมืองก็จะไล่เลียงเหตุการณ์ต่างๆไปอะค่ะ จนกระทั่งพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วก็หน้าสุดท้ายเนี่ยเป็นหน้าที่เป็นคำพูดคุณพิธาเลยแล้วสักวันหนึ่งถ้าประชาชนยังต้องการผมจะกลับมา
อ้าว นี่ไม่เลวนะน้อง ดีไหม
ดีค่ะ
เอาเสนอไม่ได้อีกเดี๋ยวหาว่าเป็นนายกออกหนังสือ อันนี้มันไปเอารูปที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะมันเป็นแพทเทิร์นและเป็นการบันทึกคำพูดในช่วงต่างๆเนี่ย ใช่ไหม ไม่เลวนะ เอา ไปดูบรรยากาศสักหน่อยเมื่อวานเป็นยังไง
บรรยากาศที่งานหนังสือนี่ค่ะ
ฮะ
คนก็ไปเข้าคิวกันนะคะ
อ่ะ คือผมเปิดเร็วๆก็เลยยังไม่ทันได้ทำอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเป็นบรรยากาศให้ทราบปรากฏการณ์เมื่อวาน ขำมากเลยผมก็ไปเอาตามที่นักข่าวเขียนเข้ามาเนี่ย พิธาปรากฏตัวครั้งแรกในรอบเดือน ให้เราก็ไม่ทันคิด บางคนมาหัวเราะใหญ่ผมก็หัวเราะอะไรวะ
ค่ะ
ฮะน้องรู้ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เอาเถอะไปตีความเอา